เฮ้ย Robux หมดใช่ไหม เอานี่ไป Thai Blox เว็บขาย Robux rate ราคาคุณภาพ เริ่มต้นที่ 1 บาทเท่านั้น เติมได้แล้ววันนี้เป็นต้นไป คลิปนี้มีคำหยาบคาย เรื่องมากก็ไม่ต้องดู ไปปิดไปเฮีย สวัสดีครับ ไอ้น้องรักอยู่กับผม Jackey CH นั่นเองนะฮะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ ไอ้น้องรัก ผมลองนึกคลิปเมื่อก่อนที่ผมอัด map Breaking Point เมื่อนานมาแล้วแหละ แล้วผมลองไปเห็นคอมเมนต์อันหนึ่งที่เขาบอกไว้ว่าถ้าเราแต่งตัวเป็นคนรวยเนี่ย คนใน map เนี่ยจะหันมาฆ่าเราส่วนใหญ่ ผมก็เลยจะลองมาแต่งตัวเป็นคนรวยและเข้าไปเล่น map Breaking Point ดูซิว่าคนแน่แม่งจะหมั่นไส้ฆ่ากูหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเราไปแต่งตัวกันเลยดีกว่า เสร็จแล้ว มูลค่าตัวผมนี่มันน่าจะประมาณสัก กูก็ไม่รู้เหมือนกัน มันได้เวลาที่เราจะลองไปทดสอบใน map Breaking Point กันแล้วครับ ไอ้น้องรักไปกันเลยดีกว่า จะโบดกูเหี้ยอะไรเยอะแยะนั่นไงหอกไอ้เหี้ยกูไม่เข้ามาแม่งเริ่มกูใหญ่เลย มา โอ้โหมาแล้วครับ ไอ้น้องรัก อันนี้น่าจะโหวตว่าใครเป็น murder นะฮะ ดูซิว่าอันนี้กูจะโดนยิงหรือเปล่า ถ้ากูโดนยิงคนแรกโคตรเหี้ยเลยอะ โอ้ผมรอดไปครับ ไอ้เหี้ยข้างๆกูเนี่ยนารุโตะ นารุโตะลูกพ่อแล้วกูจะโหวตใครวะเนี่ย โหวตมีอ่ะกูโหวตมึงก็ได้วะ ว้าไม่โดน เอ้า ก็ชนะ ยิง โอ้ กูอยู่มายันนี้ ผมเลือกยิงใครดีวะเอ้ยใครดีวะ โอ้เหี้ย เอาแม่งเลยมามึงก็ไฟกับกูดิวะ กูชนะเฉยเลยน้องรักเกียนี่ข้างๆกูหรือกัน มันน่าจะโหดว่ะ เอ้ยมา มึงมาไฟกับกูว่าอีดอก โอ้ย กะลีนี่ไปก่อนมาให้น้องรักมึงกับกูต้องมาไฟกันแล้วล่ะเฮ้ยยังไงอ้าว ศึกวัดลูกผู้ชายแล้วล่ะ มึงโอ้ยเหี้ยโอ้ยกูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยโอ้มันเริ่มมั่นไส้ผมแล้วกูต้องสู้กับใครวะอ๋อเหี้ยนี่มาเลย กูไม่ปานี่นะกูไม่ปามีดนะกูเน้นฟันไอ้นายเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าโหวตกู แม่ง ไอ้สัตว์ no fuck เดี๋ยวมึงมากับกูได้มึงกับกูมามึงกับกูต้องมาวัดกันแล้วล่ะไอ้สัตว์มึง มา กูเตรียมละ มาดิเฮ้ยเฮ้ยกูโหวตมึงเว้ย เฮ้ยมึงทำไมต้องมาโหวตกู โอ้แม่ เราเหลือ3หน่อแล้วพนม เฮ้ยเบคอนเนี่ยเฮ้ย มึงไอ้สัตว์
Let's play.
มึงอะพูดมากนะมึงอะ please please don't kill me อะเอาไป เลือกกูเอ้ย โอ้แม่ ไอ้สัตว์มึงเจอกูแน่เหี้ย มึงเจอกูแน่ไอ้เหี้ยกูใส่วินวอล์กมาแล้วแน่ไอ้เหี้ยมึงเห็นตัวกูไหม ฮะ โหวตกูดิกูจะฆ่ามึงไอ้เหี้ยมาดิ
Heroes never.
เอ้ยมึงใครแจ๋วอะใครแจ๋วใครเปรี้ยวมึงมาเลยมึงกับกูมา มึงกับกูต้องวัดกันสักตากูพร้อมบวกอะตอนเนี้ยใส่เดียวได้หมดใส่เดียวได้หมด แม่หนูน้อย แม่หนูน้อยอะไรน้องโอ้โหผมชนะว่ะน้องรักเก้าอี้เงินตรงนั้นน่ะ เฮ้ยเฮ้ย มึงเล่นปิดไฟเหรอไอ้เหี้ยมาแม่สาวน้อย <laughs> กูว่ามึงต้องวัดกันแล้วล่ะ เรียบร้อยเยี่ยมครับน้องรักเฮ้ยกูต้องปิดจ็อบอีกแล้วสินะ เข้าใกล้อ่ะได้ปืนเหรอจัดมาดิ เฮ้ยมึง โอ้โหต้องวัดกันอีกแล้วไปกูพอละไอ้น้องรักบ๊ายบายกูชนะ <laughs> เฮ้ยจะโหวตกูทำไมนั่นไงมึงพวกมึงอะโคตรควายอะควายแท้ๆไม่มีวัวผสม มึงอะควายมากๆไอ้เหี้ย